แซ่บเลยแม่ยอด มื้อนี้เรามาถอหินบ่มื้อนี้ อัน
มาอยู่มื้ออื่นก็โจ้แล้วนี่
มื้ออื่นได้มาบ่ ซ้ำมันได้วงกบกับบล็อกแก้วมาเนาะ
สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเด้อ มาพ้อกันคือเก่าคือเดิมกับช่องแม่บุญมาเนาะ มาพ้อกันมื้อนี้กลับมากับบรรยากาศครึ้มๆ คือเก่าพี่น้องเอ้ย มาพ้อกันยามแลง แวะมาเยี่ยมยามทางช่างก่อน มาอัปเดตเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสพี่น้อง ว่าทางเฮากับบล็อกแก้วหรือวงกบก็บ่ทันได้เอามา แต่ว่าช่างเพิ่นก็อยากเฮ็ดก่อนเนาะ เพิ่นก่อแต่บ่อนใดเพิ่นเฮ็ดได้แหละพี่น้องเอ้ย ทางเฮาก็มาฮอดจอดเถิงเนาะ ก่อนอื่นสิเข้าไปเบิ่งไปชม กราบขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจศรัทธาหรือว่าเอื้อยอ้ายเนาะ เบิดสุขุสุคนนั่นแหละที่ไว้วางใจให้เป็นสะพานบุญให้ เข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง โตโต ก็ไวพอสมควรได้พี่น้องเอ้ย เฮ้ย โอ้ มามื้อนี้คือไวแท้วันนี้ ก็จอดได้อันนี้ โอ้โธ่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไวเลย อันนี้ก็คือสีเป็นแปนตาแท้มื้อนี้ มันคือสีเป็นแปนแท้ บ่แม่นเพิ่นสิมาเจิญพรนี่อีกวะนี่ ว้า เอ๊ะ มาสองคนคือเก่า มายามค่ำมื้อนี้ ได้กินแล้วบ่ เอ็มหลอกเอ็มร้อยเนาะ กินแล้วนอนได้บาดนี้ เอาเด้อบ่าวยอด นี่เด้อ ว้าเด้อ เอาพี่ทางเอื้อยเฮาก็ได้ เฮ็ดไปเด้ออันนี้ เฮ็ดฮั้ว โอ้ย ได้บ่เห็ดปวกนะ คือว่าเขาได้เห็ดปวกกัน แม่นบ่ ไปเฮ็ดฮั้วไม้
เฮ็ดฮั้วไม้
โอ้ เพิ่นก่อแล้ว ตัวใดเอาบ่ได้ก็อย่าเอาได้ มายามแลงเฮาก็ได้ อยู่ไสก่อหน่อไม้เพิ่นน่ะ โอ้ งัวมันเห็นใบไม้มันก็อยากเนาะ มามื้อนี้แปลนคักกะลีหม่องนี่ จ้ะ โอ้ย เดี๋ยวเห็นชมน้ำลายแตกได้บัดนี้ ฮะ เบิ่งเบิ่ง ซื่นปากจักบาทก่อน มาเด้อบัดนี้เด้ กินส้มหมากนาวโห่ก่อน จักเพิ่นเอิ้นหมากหยังบุอันนี้
ง่วงหาว
ฮะ เด้อพี่น้อง แซ่บเลยบัดนี้ เอามาแต่เฮือนพุ้นได้ บ่แม่นว่ามาลอยกินของสร้างได้ เอามาแต่เฮือน <coughs> พอ เพิ่มปากอะ แซ่บ ปลาเจ้าแซ่บแล้ววันนี้เด้
มากินเที่ยวเขาตรงนะ
มันบ่ได้ส้มแฮงเด้ เห็นไหม มันแซ่บบัดหน้าสิมาสู่กินใหม่ ตัว เฮาคิดว่าเพิ่นมาบ่ สร้างมานี่ซะดอก
มาอยู่มื้ออื่นก็เจ้าแล้วนี่
มื้ออื่นได้มาบ่
มาอยู่ มื้อ
ซ้ำมันได้วงกบกับบล็อกแก้วมาเนาะ
มาก่อยมันสุดนี่
แม่นแม่น
สามผานี่ ก็ได้สามผาได้ก่อน
แม่น ทางหน้ามันก็ก่อบ่ได้เด้ ต้องได้ตั้งวงกบเนาะ เอาเด้อ เอ็มร้อยยามค่ำเด้ มาเจาะเบิ่งก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วว่ะ
เหล็กตอปอ
เหล็กตะปู
ตอปอก็น้อยเดียว ตอปอก็ได้
เอาไปตอกหยัง
ตะปูเอาเพิ่นเอา
พอขาวน้อยได้เนาะ
โอ้ย
ตะปูหยัง มื้อนี้แบบว่าฮ้อนแบบเหลือเกินได้มื้อนี้ ฝนสิตกแฮงเลย
ผมมันก็สิฮ้อนนี่สองสามมื้อนี่
เห็นนั่นน้ำท่วมข้าวน้ำท่วมโอ้ยเจ้าว่าน้องบ่ยอดตัวนี้ตนเลยเด้
ส่วนอันนั้นในคักแล้วอันเราเขาเราอยู่ใกล้ซิ
เออ
ปัดลงน้ำ
อยู่ไสอยู่หลวงน้ำท่าบ่อันที่ว่าท่วม
ว่าเด้อ
ผมเบิ่ง
ตามข่าวโทรศัพท์เท่
โทรศัพท์เพ
โทรศัพท์เท่เลยจักแน่ครับ
ก็ได้บ่ได้เบิ่งครับ
งงยังบ่จัก
โอ้ยเนาะมันตกน้ำบ่จังเพ
มันตากแบตไว้อยู่เทิงอันนั้นอยู่เที่ยงนั่นเลยตก
โอ้ยพ่อ
มากแท้
กินมึงเด้อมันแซ่บมื้อหนาอันนี้แล้วแตงเจียวไว้เท่าใดมื้อลืมเอามาน่ะ
มันบูดบ่เดียวก็ได้
บ่ใส่ตู้เย็นก็นี่ <laughs> บ่แม่นเจียวบ่แดกยาพง
หลายมือโคตรเลยเนาะ
ลืมเด้
แดงมันก็ยังบ่บูดนะยังบ่แดกอะ
แต่งแล้วแล้วว่าโอ้ยเอาไปกินปัดชื่นตานอนบัดมาได้ลืม
ทั้งบ่ใส่หอมแดงนะ
ไปเจอได้เข้าท่าอยู่บ่ชื่นปากได้
ก็ได้รับตาเนาะ
<laughs> บ่ได้รับตาย้อนปิดเอาน้ำเพื่อนป้าหันแดงจะดื้ออยู่นาโหบ่อิหยังเขาเอิ้น
บ่เคยกิน
แม่นบ่
เงาม่วงฮะม่วงเฮาเงาฮูแหละ
แม่นเด้นี่อีจักเอิ้นหยังได้หมู่ว่าพาเอิ้นบักนาวโหให้ก็กินเทื่อแรกนี่ได้เฮาเห็นเขาว่ากินเป็นได้อันนี้เขาว่า
เงาบ่แม่นเขาว่า
เขาว่ากินเป็นเขาว่าก็เลยเอามากินลองเบิ่งเขาเห็นอยู่เขาเห็นคนเขาไปยื้อเอาหั้นนะ
พวกมันเป็นอะไรแหละ
กกมันอยากคือใบ
ใบน้อย
ใบน้อยๆคือใบดอกไม้เนาะใบเหลื่อม
คือใบกุเข็มนี่
ๆหมากมันก็แดงชื่อมันบ่น้อยดกบ่ดกอยู่เฮือนป้า
คนเอาอย่างเงี้ยแล้ว
คนก็เขากินได้
คืออะไรพี่น้ำมันเดี๋ยวร้าน
<laughs> พอได้รับตาย้อนนะ
เป็นมียางเนาะ
มันยังมี <coughs> ยังมียางเอาเมื่อปลูกเฮือนเฮานำเด้อนะมีบ่เบี้ยมัน
มันทุกบ่เดี๋ยวมันเหลืองเลย
แก่แล้ว
จักเขาเอิ้นหมากชุกหรือหมากดิบเด้
จะออกม่วง
แม่นบ่
ในอันเป็นน้
พอมันสุกเป็นสีม่วง ในมันเป็นสีม่วงหรือกะหน่วยมัน
ติดเป็นสีแดงเลย
ก็พอกินอยู่ว่าโอ้ยบัดคิดอยากแหละเอาไปอันโอ้ยเพราะว่า
เพิ่นก็บอกแค่
แล้วพอกินอยู่ได้พอยอดเด้ แบบว่ามันเฮาง่วงนอนง่วงหยังแหละ เกี่ยวกับคุยสีลายๆเอ้า คือเสียงวืบๆบ่ ทางนี้ฝนตกแฮงที่คืนคือซุ่มเนาะ ฮะ
บ่ปานใด
แม่นบ่
บอกเขาเมื่อบ่
แม่นบ่ หับตกผู้ดีอันนั้นเนี่ย
ตกตอนเช้าเนี่ยนะ
ช่วงจักโมงบ่มันตกนะ
ตอนเช้านะ เพราะน้ำมันตอนมามื้อเช้าน้ำยังไหลบนทางเนี่ย
โอ้
ไปหาเก็บบนซิมเนี่ยมา แต่มันทางบ่ได้ตกหรอก
โอ้ มาตกเอาแต่นี่ติ อ๋อ เพิ่นทางเดียวไปทางพุ่นเป็นเตอได้เนาะ มีแม่ค้าองค์เดียวได้ที่ว่าทางนี่ เห็นเราทาง แม่น เพราะว่าเราเฮ็ดเวียกนำหมู่บ่ได้ เราก็เลยคิดอยากถางป่าแล้ว โพนนี่จักหน่อยก็บ่ยั่งแน่นี่ เพิ่นหาถมบ่มันโกน
ว่าอยู่เป็นคน
ก็สิโกนไปไส
จักแหละ ผมเป็นน้ำมันนี่
นี่บ่มันเป็นอ่างไปสิเนาะ อ๋อ บ่เป็นอ่างสิ
ของโพนนี่จะเพียงไปเลย
เนาะ แล้วเพิ่นอันนั้นแล้วเพิ่นก็เอาขี้ดินทรายใส่ เพิ่นน่ะมันจังบ่ติดเพิ่นว่า
หิน เป็นหินหนึ่ง
อ่ะ นาย ถือว่าไว ถือว่าไวพอสมควรพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เขาร้ายเนี่ย ซื้อรถตัดรถ
ตัดสองอัน โอ้ ไปยืมพอเสี่ยวแล้วให้อามาตัดอยู่ เขาว่า
ตัด ใส่หัวตัด
เออ อันยูเอาหั่นนะว่า มันเป็นคือรถไถหั่นนะ มีอยู่ของเสี่ยวแล้วให้อามาตัดอยู่ เขาก็เอาจักรตัดเอา
ตัดกับมือกันนะ
เมื่อยอยู่
ใส่จักรตัด
หักไข่กว่าเกี่ยวอยู่ อ๋อ ไข่กูเกี่ยวอยู่ได
มันหาคนเกี่ยวบ่นะ
มัด มัดนะบ่ทันมัดนะ
ไอ้จักรเครื่องหนึ่งอะ ตามหาคนเกี่ยว
อันนั้นจักรตัด
ไอ้ยังบ่ไว
เอา เขาตัดสองคนเด้ ให้หนึ่งก็ไล่แล้วแหละ อัน เอ็กตารู้จัก
โอ้ย บอกเรื่องราวนี่ตาเรา ร้อยสิบร้อยไป
เอา กว้างไดรถ
ไอ้หนึ่งอะ
เข้าเบิดเป็นสอบแหละ
สองก็บ่ฮอดเฮกตาร์
<laughs> ให้ มีไฮ่หนึ่งนะ ใหญ่กว่าหมู่ค่ะ
แต่ว่าสามไร่ สองไร่ สามไร่
ประมาณนั่นแหละ ประมาณ 2-3 ไร่แหละ ไฮ่ละไร่ก็มีหลาย
ไอ้มันข้าวสอบเนาะไอ้ใหญ่
ให้ใหญ่สุดก็50
ๆ12ง่ายเดียวหา12พอโอ้
แม่น
ได้ก็เห็นใหญ่ๆสบาย
ให้นั่นแหละใหญ่ที่สุดเลยนำนา50
สบายแบบคำย่ำมัน
ยามดำ
ว่าแล้วยามดำว่าถ้าบ่มีน้ำก็ยากแล้วก็หายาก
ผักมีอยู่มันเพียงเด้แบบ
แล้วก็เพียงมีบ่อนดูดน้ำใส่นะ
เฮาดูดใช้มันก็ไปหม่องเดียวเลย มีให้เดียวแน่ใหญ่กว่าหมู่ก็หั่นก็20สอบ10สอบ
แต่หน้าเขาไม่ได้ให้นะให้40มัด50มัดก็
<laughs>
เป็นหน้าคันไดเด้อ
นาขันกันไดวะ
แม่น
แล้วก็จากคนข้าวเดียวสุดข้าวเดียวสุดเลย
เอาเดียวแล้วดิแต่อิดหน้าเฮากับขันคันใดแถวแคมห้วยนะต่างกันให้รถบาทอันว่า แต่เป็นขันคันใดนะได้12สอบ บาทเฮาอันเฮ็ดให้ใหญ่แล้วนะได้22สอบ
12เนาะ
ได้20ปลายเทื่อก็25ให้ที่ว่าบอนเคย12สอบนะคันนามันเด้เลื่อนกันอยู่
มันจะเพิ่มเนี่ยที่เข้ามาอีก
คันหน้าจากที่ลามันเป็นเม็ดอะเนาะ
แม่น
คันหนึ่งน่ะมันกินนาทีไปเนี่ยโคตรนาที
แม่นแม่นตีนมันเป็นเม็ดแหละครับ
ออก
ตะกี้หันหาบนี่ให้ละดาว
อยู่มันอันนั้นนี้ได้มันบ่เพียงอะไรได้แต่มันได้ทำหนึ่งเนี่ยเพราะว่าอยู่มันบ่เพียงเลยน่ะ
แบบเป็นทางนู้นเทียงอันแน่เฮาก็ได้
สั้นจิกลิกก็เนี่ยให้หน้าเนาะมันเดินสั้นลงเนี่ยนี่
แม่นเทียเทียงเนาะหามน้อยเนาะทางเทียงนะเป็นขันขั้นใดประมาณ10ให้นะคันปั๊บก็ยาก
มันยากเนาะ
ปั๊บก็ยากแล้วก็ทางหนึ่งนะพูดแหละสองสัวคน
มันงามมันวิดเลยเด้
ทางหนึ่งนะสองสัวคนทางนี้อัน
ยังเขาเอาบ่
แม่น <laughs> เขาเอา
มันก็บ่งามเด้อปรับปลาไว้หลายปีมันก็งามเองดอก
ผูกงัวใช่เนาะ
ผูกหัวใส่ขี้เกียจ
งัวจะลายงัว
เอองัวก็เฮาบ่อยากผูกไว้ให้น้ำหนาวยามหนาวก็
โอ้ยามมันเดือน4เดือน5เด้อแล้วปลูกก็
เดือนหามก็ได้เดือนหนึ่งเดือนสอง
อันนั้นปลูกใส่อันนั้นปวกก็กินอีก
แม่น
มันปลูกได้มันเลยมันขี่มันเหี่ยวมันก็งามมันก็นั่นได้มันเหี่ยวมันนั่นเด้
งามแล้วผูกงัวใส่ มันหักจักควมได้เดแต่ก่อนน่ะผูกอยู่เดี๋ยวนี้อัน เข้ามาลังเข้าตารางลับละย่ำยาก
ก็ว่าตะกี้ก็นอนในทงเลยนี่แบบเอาบ่ลงทงยามนอน
<laughs>
มันเป็นเรื่องเรื่อง
อืม
ลง
อืม ว้าเด้อ สำเร็จได้พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก่อขึ้นแล้ว ว่าจั่งใดก็มื้ออื่นจั่งสิมาอัปเดตใหม่ หรือว่ามื้อหน้าเนาะ โอ้ สำเร็จไปก็เพิ่นก่อแล้วพี่น้อง มื้อวานนี้เฮาก็มาจ่ายค่าช่าง แต่ตอนนี้เพิ่นก็พากันเริ่มก่อขึ้น แต่ว่าใส่ส่ำนี้ก่อนว่าซั่นเนาะ กลับแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ทางช่างเพิ่นก็กลับก่อนแล้วบัดนี้ โอ้ เทแล้วเลยสิกลับบ่ มามื้ออื่นสิได้ก่อติ <laughs> คือว่ามันฮ้อนติ นี่มันฮ้อนแฮงเนาะ ยุงก็มาหายุง มันฝนตกแบบนี้แหละ จะไวอีหลี สมควรอยู่พี่น้องเอ้ย ถือว่าไวพอสมควรเนาะ ก่อสองมื้อเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวสิมาใหม่ มื้อนี้เมือก่อน ขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชม สร้างห้องน้ำบ่ได้มาบ่ มิดสะม้อยมื้อนี้ โอ้ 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 โอเคพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ เดี๋ยวโอเคพี่น้องเนาะ พ้อกันในคลิปหน้า ไปแล้ว สบายดี